Hello guys, I will show you how to draw three D drawing. Uh, you get a body to draw and line, uh, this line on paper. You, you see this line on paper, and uh, how to draw. You get a body, make line, and this uh, eight line of body, and on on paper คือ a horizontal line. You draw a horizontal line on paper uh, that you see. อ๋อเล็งเล็งจึ๊บเนี่ย Draw line on paper, line on paper that you see, line on paper. You mark, you mark, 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 and make line. Okay, check. Okay, this way. Thank you. สวัสดีครับ พูดภาษาไทยนะครับ ก็คืออ่าหยิบวัตถุมานะครับ วาดที่เส้นขอบฟ้าของวัตถุครับ เส้นขอบฟ้าเนี่ย เราเห็นตรงนี้คือขอบวัตถุ แต่ที่อยู่ที่กระดาษคือเส้นขอบฟ้า เราเราต้องมาร์กไปที่กระดาษนะครับ แล้วก็วาดที่เส้นขอบฟ้ามา ที่เราเห็น เนี่ยสิ่งส่วนที่เป็นเส้นขอบฟ้า นี่คือวัตถุใช่ไหมครับ วัตถุ นี่มันขอบวัตถุ แต่เส้นขอบฟ้ามันจะตกไปอยู่ที่กระดาษ คือสิ่งที่ตัดระหว่างฉากหลังกับเนี่ยเส้น นี่คือเส้นขอบฟ้า เราต้องวาดสิ่งที่เราเห็นบนกระดาษนะครับ วาดออกมา ก็จะออกมาเป็นของจริงนะครับ ทรี ดี นี่ โอเคครับ สวัสดี